เราได้ฝอยทองมาจากโรงงานของลุงอเนกนะคะ ฝอยทองนี่แพ็คมาดีมากๆเลยค่ะ รสชาติหอมนุ่มละมุน ต้องเลือกเป็นของลุงอเนกโดยเฉพาะเลยนะคะ เพราะว่าของเขามีคุณภาพค่ะ อันนี้เป็นลูกค้าของลุงอเนกมานานแล้วค่ะ ด้วยคุณภาพด้วยรสชาติของเขาที่มันอร่อย แล้วก็มีชื่อเสียง ฝอยทองนี้เรามาใช้ทำขนมเปี๊ยะค่ะ เป็นขนมเปี๊ยะเป็นไส้ฝอยทองไข่เค็มนะคะ
รสชาติอร่อยใช่ไหม
อร่อย อร่อย ถูกใจ หวานมันเค็มตัดกันในในชิ้นเดียว ถ้าอยากมาชิมทักมาได้ที่ เพจ เฟซบุ๊ก บ้านธามได้เลยนะคะ ของเรามีส่งทั่วประเทศเลยค่ะ
เบอร์โทรค่ะ
เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด ศูนย์ สอง สาม หก ห้า สี่ ค่ะ